แม่ทัพภาคที่ 2 ยืนยันยังไม่มีการถอนกำลัง อาวุธหนักยังอยู่ครบ ส่วนการเปิดด่านก็ยังไม่พร้อมก่อนพูดทีเล่นทีจริงว่าปิดยันเกษียณ วันนี้แม่ทัพภาคที่ 2 ได้ให้สัมภาษณ์นะครับหลายประเด็นเลยเกี่ยวกับไทยกัมพูชาบอกว่า 11 จุดที่ไทยควบคุมไว้นั้นเรายังควบคุมอยู่ไม่มีการถอนทหารถึงต้องใช้ลวดหนามจำนวนมากและย้ำชัดว่าพื้นที่ปราสาทตาควายเป็นของไทยต้องหาวิธีการนำกลับมา ไม่ว่าจะด้วยวิธีระหว่างประเทศหรือวิธีในประเทศส่วนกรณีที่กัมพูชาไม่ยอมตอบรับการเก็บกู้ทุ่นระเบิดในเวที GBC นั้นจะทำอย่างไรแม่ทัพตอบว่าเดี๋ยวในเวที RBC ระดับแม่ทัพก็ต้องพูดอีกครับ ถ้าไม่ยอมรับเราก็จะชี้แจงต่อโลกต่อ UN ให้เขารู้ว่าเกิดอะไรขึ้นส่วนการจัดการทุ่นระเบิดณขณะนี้เราปรับวิธีการแล้วใช้วิธีการเฝ้าตรวจระยะไกลใช้เครื่องมือพิเศษใช้โดรนส่วนการขึงตาข่ายกันโดรนก็มีทั้งสองชาติครับทั้งไทยและกัมพูชาต่างฝ่ายต่างขึงตอนนี้ส่วนที่เราสื่อสารว่าพร้อมใช้สิทธิ์ป้องกันตัวเองหมายถึงอย่างไรแม่ทัพตอบว่าก็เป็นเรื่องของรัฐบาลในส่วนของเราก็ทำหน้าที่ต่อย้ำว่าฝ่ายไทยไม่ประมาทนะครับในพื้นที่ไม่มีการถอนกำลังอาวุธหนักต่างๆยังอยู่ครบเนื่องจากกัมพูชาก็ไม่ลดราวาศอกเรื่องของการใช้ทุ่นระเบิดและยืนยันว่ากองทัพภาคที่ 2ไม่มีความขัดแย้งกับรัฐบาล